สวัสดีนะคะ สัญญาณภาพชัดเจนนะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีนะคะ ก็เราอยู่อีกหนึ่ง location นะคะ ก็ขอเอามาไลฟ์นะคะในอุ้ยหลอนละกันนะคะ เพียงแค่เก็บบรรยากาศนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ยุทธพิชัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะกราบขอบพระคุณจากใจนะคะ คือเราอยู่ที่หนึ่ง location นะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่า อุ้ย สภาพ คือจะบอกว่า โอ้โหทุกคนฉัน โอ้โห คือทุกคนคะ คือบ้านมันถล่มแล้วนะ มันก็เป็น location ใหม่แต่ location เนี้ย คือเราเห็นมานานแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่เคยได้เข้ามาดูนะคะ คือผ่านตลอดแต่ไม่เคยแวะเข้ามา วันนี้ก็เลยลอง แวะเข้ามานะคะ สรุปว่า ขึ้นไม่ได้นะคะ ชั้น2ถล่มแล้วนะคะ หลังใหญ่มากเลยนะคะ เอ๊ะบันไดอยู่ไหนอ่ะ บันไดอยู่นี่อ่ะ คนดู ทุกคนคะข้างบนมีเสียงอะค่ะ ข้างบนมี อุ๊ยทุกคนข้างบนมันมีของอะไรด้วย มีเสียงอะ หรือมันนก สวัสดีคุณอรวรรณนะคะกับสวัสดีคุณอรวรรณค่ะ เนี่ยทุกคนคะ เอ้า เฮ้ยทุกคนมีตุ๊กแกด้วยอะ ห้องตุ๊กแกเป็นไรอะ เฮ้ยทุกคนตุ๊กแกมันเป็นอะไรอะ เฮ้ย ทุกคนคะตุ๊กแกมันเป็นอะไรไม่รู้อะ มันห้อยหัว มันนอนหลับเหรอคะหรือมันเป็นอะไรไหมอะ เหมือน มันชักหรือมันหลับอะคะ มันดูแปลกๆอะ เฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่า หรือตุ๊กแกอากาศมันร้อนมันจะเป็นลมหรือเปล่าคะ แก ตุ๊กแกเป็นอะไรไหม เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนคะมันแบบนี้มันหลับหรือมันปุบมันจะไม่สบายหรือมันป่วยไหมคะเนี่ย เราจะช่วยมันยังไงอะคะหรือว่ามันหลับคือตุ๊กแกหลับนี่มันเป็นแบบนี้ไหมคะ เนี่ยหรือมันนอนคะ หรือถ้ามันป่วยเราจะช่วยมัน ตุ๊กแก เอ้ยตุ๊กแก อุ้ยจะเรียกมันยังไงดีอะ มันไม่สบายหรือเปล่า ใครปอตุ๊กแกอุ้ยไม่ใช่ค่ะทุกคนนะพี่ยุทธคะไม่ใช่นะคะ อ๋อมันนอนหลับหรือเปล่าคะอ๋อมันอาจจะหลับ อุ้ยวันนี้มาดูสารคดีตุ๊กแกไอเราก็คิดว่ามันชัก กะถ้ามันชักจะเขี่ยมันลงมาจะช่วยมัน นี่ถ้ามันหลับ อ๋อปกติใช่ไหมคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณ15ค่ะคุณ15บอกปกติโอเค คือก็ไม่เคยเห็นตุ๊กแกมันท่านอนมันนะคะ ก็คิดว่ามันชัก โอ้ย โอเคปกติ อุ้ยตุ๊กแก หลอกได้ แล้วเราก็คิดว่ามันชัก อุ้ยทุกคนคะดูน่าเสียดายบ้านมากเลยอ่ะ คือเรามา มันก็ไม่ได้มาช้านะคะคือ location นี้มีนานแล้วนะคะแต่เราก็ไม่เคยเข้ามาดู แล้วก็บ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยทุกคนคะต้นไม้มันล้มทับหมดแล้วอะ ข้างบนเหมือนมีรูปมีอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นเอ้ย ตุ๊กแก ตุ๊กแกลูกตุ๊กแก อ๋อมันหลับค่ะมันหลับ โอเคโอเคมันขยับเฮ้ย ทุกคนมันหลับตุ๊กแกมันหลับค่ะ โอเคมันหลับมันหลับ ทุกคนคะเสียดายบ้านมากเลยอ่ะ นี่ตอนแรกแต่ตอนแรกจะไม่ เปิดกล้องไลฟ์นะคะว่าบ้านมัน มันผุแล้วมันพังแล้วอะ ก็เลยลองทดสอบไลฟ์เพจนี้ดูนะคะ โอ้ เนี่ยน่าจะเป็นบันไดทางขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวลองไปเข้าอีกทางนะ เสียดายมากเลยนะคะ โอ้บันไดอยู่ตรงนี้ โอ้บันไดอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้มีบันไดค่ะ โอ้ เดี๋ยว อ๋อบันไดอยู่ทางนี้เอง อ๋อ มีบันไดค่ะ มีบันไดแต่มันจะขึ้นได้ไหมดู แค่ นะ คนเก้าข้าง บ้านมันน่าจะดูแล้วน่าจะพังครึ่งหลังนะคะสวัสดีคุณติ๋มบางแคนะคะสวัสดีนะคะ บ้านน่าจะพังครึ่งหลังนะคะ โอเคนะ ถือว่าอ๋อบันไดอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ยังอีกครึ่งหลังถือว่าก็ยังสามารถไลฟ์ได้นะคะเนี่ย ดูนะนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากช่วยแชร์ด้วยนะคะช่วยแชร์ดูดันเพจนี้หน่อยนะคะ เปิดไอจกไอจกไอจก จิ้งจกค่ะจิ้งจกจิ้งจก โอ่งทุกคนคะโอ่งข้างนอก มองเห็นไหมเนี่ย ใหญ่ เฮ้ย เดี๋ยว คือไม่แน่ใจนะคะว่ามันเขาทำทรงแบบว่ามี เนี่ยค่ะมีอันเนี้ยปิดอ่ะมันต้องดันอ่ะ เนี่ยค่ะมันต้องดันนะคะ ซึ่งคนเดียวดันไม่ไหวแน่ค่ะ คือมันต้องดัน ถ้าคนที่เคยมีบ้านสมัยก่อนนะคะบ้านเก่าๆนะคะ บ้านเก่าๆนะคะเขาจะมีประตูแบบนี้นะคะเนี่ยปิด อีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นบ้างคะ เนี่ยมันเป็นประตูนะคะอันนี้มันไม่ได้ถล่มนะคะช่วงตรงนี้มันเป็นประตูนะคะ แต่มันต้องดัน ไม่มีแรงดันนะคะดู อุ้ยทุกคนดูอยากใหญ่อะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ทุกคนมันต้องดันนะคะเดี๋ยว บันไดก็ยังโอเคอยู่นะคะเนี่ย โอ้ย ข้างบนมันครึ่งหลังมันยังถือว่า โอ้โหแต่มันต้องดันนะคะ โอ้โหดันไม่ไหว โอเค ถือว่าต้องดันขึ้นใช้ได้ครึ่งหลังค่ะอีกครึ่งหลังก็ถล่มไปครึ่งหนึ่งนะคะ มัน ต้องมีคนถ้าจะขึ้นด้านบนต้องมีผู้ช่วยนะคะดันประตูหนึ่งคนนะคะ ดูนะคะ เนี่ยมันต้องดันนะคะ เฮ้ย นี่ใครจะดันให้ได้อะมันดันไม่ได้อะ มันต้องจับสองมือแล้วก็ดันนะโอเค เอาพอประมาณแล้วกันนะคะถือว่า ทุกคนนะคะเข้ามาดูบรรยากาศอีกหนึ่ง location นะคะ ที่กำลังจะ ถล่มหรือกำลังจะพังนะคะ ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็น location ที่ อีกครึ่งหนึ่ง เหมือนมันทรุดแล้วนะคะให้กลิ่น มีกลิ่นค่ะ ดู บันได ชอบถ้าดูไลฟ์อยู่ไม่ยังไม่ได้แชร์นะคะโทรศัพท์มือถืออยู่อีกเครื่องนึงแชร์ลงเพจ เห็นไหมคะทุกคนดูบันไดนะคะ โอ้ยอยากย้ายขึ้นเต็มเลยนะคะ ถ้าใครมาพิสูจน์ก็ต้องดันขึ้นไปเองนะคะ เพราะว่าว้าย ตุ๊กแกตาย อุ้ยจะเดินอยู่ตกใจเลยทุกคนจะเดินเหยียบหัวตุ๊กแกซะแล้ว ปะโถ ทุกคน เมื่อกี้เดินไปไม่ได้มองค่ะ อุ้ยจะเหยียบหัวตุ๊กแก แม่เจ้า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดชาติหน้าก็อย่ามาเกิดเป็นตุ๊กแกเลยลูกนะ โอ้โหน่าสงสารจังเลย เขาอาจจะหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอาจจะหิวตายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย น่าสงสารนะคะ ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมแล้วกันนะคะ ก็ ไปผุดไปเกิดนะ โอ้ดันไม่ได้อะค่ะมันมีอีกมือนึงถือมือถืออะค่ะอีกมือนึง มันไม่หนักแต่ถ้าดันไปแล้วแบบเขาเรียกอะไรประตูมันถล่มลงมา มันก็จะทับเราเลยแต่ถ้าใช้สองมือยกนะคะมันก็จะโอเคอยู่นะ เพราะว่าช่วงหลังมันถล่มครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นปะ โอเคนะคะถือว่าคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้ มาไลฟ์ในเพจใหม่แล้วกันนะคะเพื่อเก็บเอาบรรยากาศ location ร้างนะคะเพราะว่าเราก็วิ่งยังหา location อยู่นะคะ โลนี้ก็ถือว่ามันก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่ามันก็มีประวัติอยู่นะคะ แล้วก็เป็นบ้านร้างด้วย ไปออกก่อนทุกคน ข้างบนมันจะพังนะคะกลัวขึ้นไปแล้วถ้ามันถล่มมันไม่มีคนช่วยนะคะ ถ้าบ้านถล่มทับเราก็ต้องลุกเองนะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะเราไม่มีทีมงานนะคะ เพราะฉะนั้นการ save ตัวเองเพื่อให้ปลอดภัยในการถล่มของ location นี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วมันคะ โอเคนะคะเอาเป็นดูบรรยากาศ เบื้องต้นนะคะถือว่ามันก็เป็น location ที่กำลังจะถล่มแล้วแล้วกันนะคะ มันก็เป็น location ร้างนะคะ เพราะว่าบ้านมันจะพังแล้วนะคะมันทำอะไรมากไม่ได้นะคะตอนนี้ โอ้ยแล้วตุ๊กแกก็เยอะด้วยนะ ทุกคนคะเดี๋ยวขอเดินทางไปดู location อื่นก่อนนะคะ ขอทดลองการไลฟ์ของเพจอุ้ยหลอนก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ทุกคนที่แชร์นะคะขอบคุณทุกคนเลยสวัสดีทุกคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ